ว่าเป็นใน ปลีกย่อยก็ จะให้ตัวแทนเขากระจายไปอีกทีนึง แต่ถ้าลูกค้าป้าก็จะอีกแบบนึงเพราะว่าถ้าจัดโปรไปเดี๋ยวก็ว่า จะเป็นเหมือนกับ เราตัดหน้าตัวแทนอะไรพวกนี้ไงเราให้โอกาสตัวแทนเข้าไปจำหน่ายต่อ
ก็ต้องรอก่อนเนาะ
แล้วก็ดูทีนึงแต่ว่าป้าจะทำอะไรได้บ้างแต่ว่าสำหรับตัวแทน
ครับ
ของป้าจะเริ่มที่นะเพราะว่าป้าให้โอกาสยูทูบเบอร์ถ้าใครอยากจะเป็นตัวแทนนะของป้ามีตั้งแต่5กระปุก10กระปุก30กระปุกแล้วก็50กระปุกแล้วก็100นี่คือติดบริษัท แต่ถ้าใครคืออยากจะ ทดลองมาไปเป็นตัวแทนก็ได้ คือป้าเปิดโอกาสให้
ค่ะ
ไม่ได้ชูมาก ใช่ไหม
อย่ามาได้ยินเสียง
ถ้าใครมีทุนเยอะก็น่าจะเอาไปขายเองนะคะ
ไปคิวด้วยนะเลย เอาเสื้อมาคิวไปเลยเนี่ย
เพราะว่าป้าก็เปิดโอกาสให้แล้วนะคะนี่
อย่ามาได้ยินเสียงแม่
อ่ะ เอาลูกคุณผลไม่ยินเสียงก็ใส่ไมค์เหมือนเขาไหม
ไอ
นี่แหละ
ยังไง
ฮะ
อยากเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนก็คุยกันในบ้านเลย
โอ้คุยกันได้บ้าน
ไม่ต้องถ่ายคลิป
ตอนนี้ออเดอร์คือมาพร้อมส่งแล้วใช่ไหมครับ
โอเค
พร้อมส่งแล้วจ้าพร้อมส่งแล้วเรื่อยๆเลยคราวนี้เรื่อยๆเลย
ครับ ส่งได้เรื่อยๆแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ
เรื่อยๆ ตลอดเวลา24
จ้า
ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ครับ
เจลนี่ถึง ไอโปรโมชั่นที่เป็นฟรีเจลเนี่ยถึงปีใหม่
อ๋อแถมเจลล้างหน้าฟรีถึงปีใหม่นะ
ใคร
ถึงปีใหม่
ครับ
อืม
ใครอยากเป็นตัวแทนเข้าไปคุยในบ้านเลย
ทำคุยในบ้านเลย
โอเค
หรือไม่ก็มีไลน์แอดก็คุยไลน์แอดก็ได้ถ้าอยู่ไกลถ้าอยู่ใกล้ๆเดินเข้ามาคุยในบ้านเลย
ใช่ เดินเข้าคุยในบ้านเลย
ใช่ ตัวแทนทุกคนป้าให้โอกาสยูทูบเบอร์ทุกคน มีสิทธิ์ได้เป็นตัวแทนจากอาจจะเริ่มจากกล่องเล็กๆก่อนคือ5กล่องก่อน
ใช่
ครับ
เราค่อยๆลองดูฐานลูกค้าของเรา
ครับ
ถ้ามันดีขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นนะป้าอยากให้ยูทูบเบอร์ทุกคนมีรายได้
ครับผม
เป็น เขาเรียกว่าไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วแต่โอกาสทุกคนจะมอง แล้วแต่โอกาสที่ทุกคนจะมองเห็นโอกาสของตัวเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ป้า ก็อยากให้โอกาสทุกคนได้ทำ ก็ลองดู
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คนไม่กลัวเพลงกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่กลัวครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประ
ก็เปิดเลย
<laughs>
มาณนี้นะครับพี่น้องเนาะใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับ
อ๋อ
ก็
ไปชี้แจงแล้วนะคะท่านใดนะคะอยากเป็นตัวแทนอันนี้
สามารถเข้าไปคุยกับป้า
โอ้
ด้าน
คือ
ฝนจะมา
ยูทูบ
ในได้นะครับ
แล้ว
เบอร์นะคะตั้งแต่ให้
ก็ป้ากับ
ก่อนนะคะ
ป้าแตนกับลุงพลก็เปิดโอกาสให้กับ
ว่า
พี่น้องนะครับยูทูบเบอร์ของเรานะครับ ได้มีรายได้
นี่นะคะป้าแตนก็ให้เปิดโอกาสให้ YouTube
ตัวแทนจำหน่าย
ทุกช่องนะคะ
คุยกันด้านในบ้านได้นะครับ
เสียงดังมากนะคะแอดชิดนะคะ สวัสดีนะคะทั้ง25ท่านนะคะ
อยากเป็นตัวแทนกับของมากของมาคุยกันนะคะ
โอ้ย เสียงเพลงดังมากเลยนะคะ ไม่ไปใกล้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเสียงเพลงดังมากค่ะ กลัวนะคะ แก้เหลืองไม่เป็นด้วยนะคะ แก้เหลืองไม่เป็นด้วย กลัวมากนะคะ ติดเหลืองติดแดงนี้ เวลาแก้เหลืองนะคะ แก้ไปแก้มาให้แดงเฉยเลยนะคะ โอ้ยแม่ดา ทำไม่เป็นเลยนะคะ นี่นะคะ ใครอยากจะเป็นตัวแทนนะคะป้าเปิดโอกาสให้แล้วนะคะ เปิดโอกาสให้แล้ว แต่แม่ดาก็ คงจะไม่มีทุนถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแม่ดาก็ แค่ขายผ่านช่องนี่แหละค่ะเผื่อว่า FC ใจดีมีเมตตานะคะ จะสั่งผ่านช่องแม่ดากกอกบ้างนะคะ